Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี นี้ครับ พี่หมีพาไปชมสถานีรถไฟน้ำตกครับ สุดปลายรางทางรถไฟสายมรณะที่นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรที่เหลืออยู่ ด้านบนนะครับเป็นริ้วขบวน สี่แปดหก ซึ่งจอดรอเวลาออกตอนบ่ายสามโมงครึ่งเขาก็จะจอดประจำบนรางจอดบนเนินของเขาเนี่ยแหละครับ พอถึงเวลาเขาก็จะถอยขบวนลงมาเทียบ เรามาดูที่ตัวอาคารสถานีกันบ้างครับ เป็นสถานีแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีมินิมาร์ทขนาดเล็กครับ ร้านขายของชำนั่นแหละนะครับ ก็มีขนมนมเนยครบเลยทีเดียว ด้านนอกมีภัตตาคารอาหารด้วยนะครับ
นะครับ
ช่องจำหน่ายตั๋วตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับ เพราะว่าจะเปิดขายประมาณ สามสิบ นาทีก่อนที่ขบวนรถจะออกนะครับ มีรถไฟจากที่นี่นะครับวันละสามเวลาสองขบวนแรกนะครับ จะไปจบปลายรางที่สถานีธนบุรี แรกหนึ่งขบวนครับ จะไปจบที่สถานีกาญจนบุรีในตัวเมืองครับ เขามีตารางรถไฟแจกด้วยนะครับ ใบยาวเป็นภาษาไทย ส่วนใบสั้นก็เป็นภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติ ค่าโดยสารนะครับของคนไทยแค่ ยี่สิบเจ็ด บาทถึงเมืองกาญ แต่ของต่างชาติเนี่ยหนึ่งร้อย บาท ซึ่งอันนี้พี่หมีไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมชาวต่างชาติถึงเก็บแพงกว่าทั้งๆที่นั่งรถแล้วก็มี service ที่เท่ากัน แล้วก็เป็นรถชั้นสามเหมือนกันด้วย ตอนนี้ทางรถไฟสายมรณะจากหนองปลาดุกมาถึงแค่สถานีน้ำตกครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร เมื่อตอนสงครามโลกทหารญี่ปุ่นสร้างทั้งสิ้นนะครับ ถึงสถานีดันบูซายัตที่ประเทศพม่านู่นเลยนะครับ สถานีน้ำตกไม่ใช่สุดปลายรางนะครับ ปลายรางจะเป็นที่บริเวณของน้ำตกไทรโยคน้อย ซึ่งเป็นแต่ขบวนรถดีเซลรางนำเที่ยวเท่านั้นที่ขึ้นไป ที่ตัวสถานีครับ เรายังเห็นภาพถ่ายโบราณในสมัยสงครามโลกนะครับ ซึ่งฐานญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้แรงงานของเชลยศึกพันธมิตร รวมถึงใช้แรงงานชาวจีนและก็ชาวไทยที่สร้างนะครับ จ้างมาสร้างทางรถไฟสายนี้โดยเฉพาะเพื่อเดินทางขนส่งยุทโธปกรณ์ ด้านหลังครับจะมีอนุสรณ์สถานเป็นแท่งสี่เหลี่ยมด้านนี้ ใครหาเจอบ้างเอ่ย เป็นอนุสรณ์สถานสำหรับนักโทษสงครามนะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสถานที่สำคัญนะครับ ที่เป็นโลหะหล่อไว้นะครับ สถานที่สำคัญก็จะมีสถานีน้ำตกตรงนี้ น้ำตกไทรโยคน้อย สะพานแควใหญ่ ช่องเขาขาด เฮลไฟพาสนะครับ รวมถึงสะพานถ้ำกระแสและอีกหลาย ๆ ที่นะครับ ใครที่มาถึงสถานีน้ำตกแล้วนะครับ แนะนำว่าให้มาหาแท่งสี่เหลี่ยมนี้ให้เจอด้วยนะจ๊ะ ได้ยินเสียงลั่นระฆังนะครับ ก็แปลว่าขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด จากธนบุรีกำลังจะทำขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟน้ำตกครับ แล้วนายสถานีนะฮะ พร้อมด้วยผู้ช่วยก็ออกมารอรับขบวนรถนะครับ ซึ่งวันนี้ขบวนรถนะฮะ ได้หัวรถจากอันสตอมนะครับ หมายเลข สี่สี่หนึ่งเก้า นะครับ ก็ลากรถโดยสารชั้นสามล้วนนะครับ ยาวทั้งหมด แปด คันนะครับ เข้ามาถึงสถานีน้ำตก พอมาถึงแล้วพนักงานขับรถก็ส่งมอบห่วงทางสะดวกนะครับ ให้กับผู้ช่วยในสถานี ซึ่งเขาก็จะเอาไปคืนทางนะครับ แล้วก็ไปทำลูกตาทางสะดวกสำหรับมอบให้กับหัวรถจักรนะครับ ในการทำขบวนกลับต่อไปนะครับ พอรถไฟเข้ามาถึงนะครับ เราจะเห็นเป็นภาพประจำก็คือเนี่ยฮะพี่เสื้อน้ำเงินเป็นพี่คนขับสองแถวนะครับ ก็จะมาหาลูกค้า ถ้าใครไปน้ำตกไทรโยคน้อยเขาคิดราคาแค่คนละยี่สิบบาทเองหรือว่าถ้าจะไปไกลกว่านั้นก็ติดต่อพี่เขาแล้วเขาก็จะมีเรทราคานะครับสามารถเหมาไปได้เช่นกันจ้า
จากขบวนรถจะดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดารุ่นสองห้าแปด ขับรับส่งผู้โดยสารจากสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีครับ ผู้โดยสารมีตั๋วใช้ในการโดยสารครับขบวนรถเที่ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วใช้ในการโดยสารติดต่อซื้อตั๋วโดยสารช่องจำหน่ายตั๋วครับ สถานีรถไฟน้ำตกขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านโปรดแสดงบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยให้กับเจ้าหน้าที่
เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็ตัดหัวรถจักรนะฮะจากฝั่งที่ลากเข้ามานะครับแล้วก็วิ่งมาตามทางหลีกครับเพื่อที่จะกลับนะฮะมาต่ออีกฝั่งหนึ่งนะฮะเพื่อจะเตรียมทำขบวนกลับสถานีรถไฟธนบุรีซึ่งขบวนนี้ก็จะออกในเวลาบ่ายโมงครับเป็นรถธรรมดาขบวนที่สองห้าแปดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ววิ่งไปไกลนะครับเพราะว่าประแจค่อนข้างจะไกลเลย แล้วหัวรถจักรก็ค่อยๆถอยนะครับเข้ามาต่อขบวนครับเดี๋ยวเรามาชมพนักงานขับรถจากธนบุรีนะครับมา ทำการต่อขบวนนะครับของ หัวรถจักรอัลสตอมนะครับกับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปดนะครับ เมื่อสักครู่สังเกตเห็นไหมครับรถคันสุดท้ายที่เป็นสีเขียวๆนะครับครึ่งคันก็จะเป็นที่ทำการของพนักงานนะครับของ conductor นะครับของพลลพหลนะครับจะอยู่ที่อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ขนสัมภาระด้วย มาแล้วครับหัวรถจักรของเราก็คันเดิมนะครับสี่สี่หนึ่งเก้านะครับ ช่างเครื่องก็ลงจากรถจักรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงมาดูความเรียบร้อย คอยช่วยพนักงานขับรถในการกะระยะนะครับให้สัญญาณมือนะครับ ที่พอขอรอก็แอบกระแทกแรงนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เป็นความแรงที่รับได้นะครับ พอรถต่อเสร็จแล้วช่างเครื่องเขาก็ไปต่อท่อลมครับแล้วก็ทางด้านของพนักงานสถานีก็นำเอาห่วงตราทางสะดวกนะครับมามอบให้กับพนักงานขับรถครับเพื่อเตรียมทำขบวนสองห้าแปดในการออกเดินทางแล้วขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปดก็พร้อมแล้วครับที่จะออกเดินทาง สู่สถานีธนบุรีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาออกนะครับขบวนรถก็ต้องรอเวลาออกนิดนึงนะครับขบวนรถนี้นะฮะมีทั้งรถชั้นสามนะฮะที่เป็นรถมักกะสันเบาะเป็นเบาะนวมนะครับรถที่เป็นเบาะไม้รวมทั้งคันนี้ครับเป็นรถอดีตเบาะไม้เนาะแต่ตอนนี้เป็นเบาะพลาสติกแล้วรวมทั้งเป็นรถโถงที่เบาะแบบสองแถวด้วยนะครับ แล้วพี่หมีก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย